คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมค่ะกับ Toyota Hilux Revo Prerunner สี่ ประตูเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดสี่ E Plus นะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์อยู่ที่ประมาณแสนสี่ค่ะ พี่ๆค่ะ เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานมาพร้อมกับ Carry Boy คันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพนะคะ ใครที่กำลังมองหารถกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้อยู่นะคะ ตัวนี้สีเทาดำเป็นสีที่ดูแลรักษาความสะอาดง่ายค่ะพี่ๆค่ะสามารถติดตามรายละเอียดได้ ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถกระบะมือสองคัดเกรดค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถเข้าใหม่กันอีกเช่นเคยค่ะ ตัวนี้ได้เป็นสีเทาดำเป็นรถปลดระวางจากหน่วยงาน เป็นกระบะยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ คันนี้ได้ Carry Boy มาด้วยนะคะ การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคย ตัวนี้เป็นกระบะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ เป็นตัว E Plus นะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ประมาณแสนสี่ คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย อยู่ประมาณนี้ค่ะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้อีกเช่นเคยนะคะ ใครที่มองหารถกระบะอยู่คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ รอการเก็บงานรอการปรับสภาพพี่ขาป้ายหน้ารถยังแปะไว้อยู่เลยนะ ตัวนี้เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคัน ตัวนี้จะเป็นสีเหมือนแบบเป็นสีเทาดำอ่ะ เป็นสีที่มันไม่ใช่สีดำอ่ะ เป็นสีสีเทานะคะ พี่ๆขาตัวนี้นะ การันตีสภาพเดิมเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมค่ะ มา มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะคะ ใครที่สนใจค่ะ หรือว่ากำลังมองหารถกระบะเอาไว้ใช้งาน หรือว่าเอาไว้ขนของนะคะพี่ๆคะ ได้แคลรี่บอยด้านหลังมาด้วย แล้วก็รถหน่วยงานเนี่ยสะเออ สี่ถึงห้า ปีเขาจะปลดระวางมานะคะ ปลดระวางมาแล้วก็รถหน่วยงานเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์เช็คระยะตลอด พี่ๆคะมั่นใจได้เลยเวลาเขาเข้าศูนย์เขาเข้าประกันชั้นหนึ่งตลอดนะ รถพวกนี้ก็คือเช็คได้นะคะ เช็คในศูนย์ได้ค่ะ ศูนย์โตโยต้าค่ะ หรือว่าในส่วนของอ่า ลองไปเช็คดูนะคะ ในส่วนของประกันต่างๆ เพราะว่ารถหน่วยงานเนี่ยเขาจะใช้ประกันชั้นหนึ่งไงพี่ๆค่ะเนาะอ่ะมาดูรอบๆคันกันดีกว่านะคะ คันนี้คือรถที่กำลังรอการเก็บงานรอการปรับสภาพนะคะ ไฟด้านหน้าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะตัว E plus นะ พร้อมไฟเอ่อ daytime running light นะคะ อันนี้คือไฟเลี้ยวนะ กรอบไฟเดิมค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะนะคะเอ่อกรอบไฟตัดหมอกจะได้เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีเงินนะคะ แล้วก็ได้ไฟตัดหมอกมาคู่หน้าเลยนะคะ อ่ะกระจังหน้านะคะได้เป็นกระจังหน้าเป็นโฉมหน้าหล่อนะคะโฉมเดียวกับ Rocco นะคะและตรงนี้ก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะโลโก้อุบๆอ้วนๆอยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะนะตัวนี้นะจะเป็นเอ่อกระจังหน้าที่เขาเรียกว่าอะไรรังผึ้งนะเป็นโฉมเดียวกับ Rocco โฉมหน้าหล่อโฉมปี สองพันสิบเก้า นะคะตัวนี้ไฟหน้าฝั่งอีกอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างค่ะนี่ค่ะให้ดูไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะตรงนี้ก็เป็นไฟเลี้ยวนะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะก็กรอบไฟตัดหมอกดูเท่ดุดันกันมากๆเลยมาดูฝากระโปรงกันต่อค่ะนะคะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะพี่ๆขานี่ด้านหน้านะเขียนว่ารถยนต์รอ คิว ซี หลังชงนะคะตัวนี้ก็รอการเก็บงานค่ะภาษีพรบเรามีการต่อให้มาดูในส่วนของแม็กค่ะแม็กจะได้เป็นแม็กสีเงินนะคะแม็กสีเงินซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วยางปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบแปด ยี่สิบสาม นะคะตัวนี้นะอ่ะมาดูซุ้มล้อยังไม่ได้เก็บงานจริงๆค่ะเดี๋ยวนึงจะพารับชมรอบๆคันเลยนะให้ดูว่าตรงนี้มีร่องรอยตรงไหนบ้างฝั่งนี้นะฝั่งด้านซ้ายเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวพาไปดูฝั่งด้านขวาพี่ขาแต่ว่าเป็นรอยขดแมวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะตัวนี้นะคะได้เป็นกระจกมองข้างโครเมียมมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างค่ะที่เปิดด้านนอกนะคะได้เป็นโครเมียมนะคะที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมอ่ะเข้ามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ ส่วนภายในนะคะเนี่ยค่ะคอนโซลนะคะจะได้เป็นคอนโซลสีดำนะคะแล้วก็ตรงนี้ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินที่เปิด ด้านในนะคะก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินตรงนี้จะเป็นผ้านะคะพี่ขาอันนี้จะเป็นสีดำมีช่องใส่แก้วน้ำ แอร์นะคะตัวนี้ถุงลมนิรภัยสามใบหน้าจอทัชสกรีนนะคะมีใส่ซีดีด้วยนะคะช่องใส่แก้วน้ำถุงลมนิรภัยสองใบค่ะนะคะมาดูอ่ะตรงนี้ก็เป็นช่องที่เก็บใส่คู่มือรถต่างๆนะคะและตรงนี้ก็ เป็นช่องคูลบ็อกนะคะ อ่ะก็เก็บของ สัมภาระต่างๆนะคะ ของกงของกินได้นะตรงนี้นะอ่ะมาดูกันต่อค่ะพี่ๆค่ะคันนี้จะได้เป็นเบาะผ้านะคะได้เป็นเบาะผ้าเดินตะเข็บได้สีขาวเบาะผ้าข้อดีก็คือเขาระบายความร้อนได้ดีเนาะในส่วนของตัวน็อตต่างๆค่ะนี่ อ่ะนี่ตัวน็อตต่างๆบันไดข้างนะคะได้เป็นสีดำนะคะแล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนสครับเพจนะคะที่เป็นพลาสติกตาโตโยต้านี่ค่ะสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้ค่ะรอยเมคอาร์ตต่างๆนะคะเนี่ยค่ะให้ดูรอยเมคอาร์ตต่างๆเครดิตดีอัพจัดยอดเต็มนะคะ นี่ อัพจัดยอดเต็มสามารถที่จะดันฟรีดาวน์ได้ใครสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่นี่นะคะก็มีการตรวจสภาพนะคะ สอง ร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเดี๋ยวขออนุญาตให้ดูนิดนึงเนี่ยค่ะเจ้าเจ้าหน้าที่ด้านนอกนะคะเขาจะมาตรวจสภาพรถนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้คือ ที่ตรวจสภาพ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเนี่ยไม่ใช่ของเพชรยนต์นะจะเป็นเจ้าหน้าที่ด้านนอกค่ะของบริษัทด้านนอกของไฟแนนซ์ที่เขาจะเข้ามาตรวจนะคะเพื่อให้เชื่อมั่นว่ารถของเรานะคะรถที่เพชรยนต์นะคะการันตีสภาพตัวรถนะคะจะได้ประมาณห้าดาว ทุกคันเลยนะคะอ่ะคือสี่ดาวขึ้นนะเอาง่ายๆมาดูด้านหลังค่ะอันนี้ก็จะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะคะต่างๆเนาะเนี่ยค่ะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ค่ะพี่ๆค่ะสนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้เลยนี่ กระจกเดิมกระจกเดิมนะคะแล้วก็ตัวน็อตต่างๆสภาพเดิมสวยจริงๆอ่ะนี่ค่ะบันไดข้างนะคะได้เป็นสีดำล้อแม็กด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะอ่ะก็จะเป็นยางดันลอปนะคะปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบเก้า ยี่สิบสาม นี่ค่ะสัปดาห์ที่ สิบเก้า ยี่สิบสาม นะคะซีรีส์ยาง สองหกห้าทับ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ก็คือแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้วได้เป็นยางดันลอปมาเนี่ยค่ะให้ดูแม็กด้านหลัง อ่า หกรูนะคะได้ด้านหลังได้เป็นดรัมเบรกนะคะคัสซีเดิมสวยค่ะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะได้เป็นเกียร์ออโต้รถปลดระวังจากหน่วยงานค่ะมาพร้อมกับแครี่บอยด้านหลังนะคะที่แบบพอดีตรงรุ่น <laughs> นี่ค่ะไฟเบรกดวงที่สามค่ะที่เปิดด้านหลังได้เป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมกับกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะแล้วก็กันชนด้านหลังนะคะเป็นโครเมียมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ถอยด้วยค่ะก้มต่ำดูสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ช่วงล่าง ยางอะไหล่นะคะก็มีให้ครบเดี๋ยวก่อนปล่อยอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงเราก็จะใส่ให้ครบนะคะมาดูฝั่งด้านนี้กันบ้างค่ะที่เห็นร่องรอยนะอันนี้บอกก่อนนะอันนี้คือรถมือสองยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพเราคัดเกรดมาทุกคันไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะไม่มีกับสีกอไม้และเล่มอยู่ครบชัดเจนอ่ะพามาดูตรงแม็กก่อนละกัน แม็กได้เป็นดิสเบรกแม็กสีเงินนะคะเนี่ยค่ะคัสซีเดิมสวยได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่ๆขาสีเทาดำร่องรอยอาจจะมีเล็กๆน้อยๆค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นแบบประมาณเนี้ยคือเดี๋ยวเราเก็บให้พี่ๆขา คันนี้ฝั่งเนี้ยจะมีค่อนข้างเยอะกว่าฝั่งด้านซ้ายนะฝั่งด้านขวานะคะน้ำหนึ่งไม่แน่ใจนะว่าเขาอาจจะแบบเป็นกุญแจหรืออะไรต่างๆอันนี้คือรอยเล็บเราขัดให้ค่ะเรามีการขัดให้นะเราขัดให้เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็จะวงไว้เราเก็บงานปรับสภาพให้ย้ำนะคะคันนี้คือรถเข้าใหม่รอการเก็บงานรอการปรับสภาพเนี่ยค่ะคือสภาพรถมือสองคือถือว่าสภาพสวยนะใช้ได้เราไม่ได้แบบชนหนักคือยับมาแล้วก็เอามาซ่อมมาย้อมมาทำเพื่อที่จะมาขายต่อของเราเนี่ยอาจจะมีเล็กๆน้อยๆค่ะพี่ขาร่องรอยเป็นรอยข่วนบ้างนะคะหรือว่าเฉี่ยวชนเล็กน้อยเป็นธรรมดาของรถมือสองเป็นเสน่ห์ค่ะพี่หินกระเด็นจะอยู่ประมาณนี้อันนี้ก็จะมีลายอยู่ฝั่งแค่นี้เลยค่ะนะคะนอกนั้นก็ เรื่องพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำไม่มีแน่นอน เรารับประกันการันตีค่ะ แล้วก็ในเรื่องของตัดแต่งตัวเครื่องตัวถังก็ไม่มีเช่นเดียวกันหากเจอหลักฐานค่ะ พี่ขานำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อเต็มจำนวนค่ะ แผงประตูนี่ จะบอกว่าเจ้าของเดิมยังไม่ได้เอาน้ำหอมออกเลยนะ อันนี้คือรถเดิมจริงๆนะคะ สภาพเดิมจริงๆเนี่ยอาจจะมีแบบร่องรอยนิดนึง นะคะ แต่ว่าถ้าใครสนใจคันนี้นะพี่คะเดี๋ยว แถมเบ้ากันรอยให้ดีกว่า ติดเป็นโครเมียมไปเลยอ่ะนะ มาดูด้านหน้ากันต่อค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินนะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันด้านซ้ายค่ะ เกียร์ออโต้ คอนโซลด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีดำตัดกับสีเงินนะคะ เป็นกุญแจบิดไขสตาร์ทนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะเป็นปรับ manual กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ ก็กระจกทั้งสี่บานเป็นไฟฟ้า ฝั่งคนขับเป็นออโต้ อันนี้จะเป็นพับปรับไฟฟ้าค่ะ ให้ดูว่าช้ำไม่ช้ำ เกียร์ออโต้นะคะ พี่ๆค่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน สนใจยังไงนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เนี่ยให้ดูตัวน็อตต่างๆ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวไปเลยจ้านะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสามร้อย กว่า เก้าพันสามร้อย เก้าพันสี่ร้อย เครดิตดีจัดยอดเต็มนะคะ อย่างที่น้ำหนึ่งแจ้ง ถ้าใครสนใจก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ขอรายรับนะคะ อยู่ที่ประมาณ เอ่อ สองหมื่น หรือประมาณ หมื่นเก้าพัน สองหมื่น นะคะ หมื่นเก้าพัน กลัวมันตึงไปนะ ขอรายรับอยู่ประมาณ สองหมื่น ละกัน สองหมื่น ขึ้นนะคะ คนเดียวจบ อ่ะ มาดูกันต่อ พี่ขาห้องเครื่องนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ พี่ขานะคะ คิดดูว่ายังไม่ทำความสะอาด ยังสวยขนาดนี้ แล้วถ้าแบบล้างแล้วแบบเช็ดนะคะ จะสวยขนาดไหนเนาะ ก่อนปล่อยเลยเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ อ่ะดูตัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ ให้ดูด้านข้าง แผ่นเพจค่ะ สนใจยังไงทักมานะ คานด้านหน้า ไม่มีชนหนักถึงขั้นนั้นนะอาจจะเคยมีการเก็บงานมาแล้วบ้างนะคะ แต่ถ้าชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอันนี้ไม่มีแน่นอน ปี สองพันสิบเก้า ค่ะคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นี่ค่ะ รถอาจจะมีขี้ฝุ่นสักนิดนึง แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงยังคงสภาพเดิมสวยสติกเกอร์ข้อควรระวังเดิมแท้จากโรงงานอยู่ครบชัดเจนค่ะ ใครสนใจคันนี้ Toyota Hilux Revo นะคะ Prerunner สี่ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเก้า สองจุดสี่ E Plus เครื่อง สองพันสี่ ตัว E นะคะ แต่ว่าเป็นตัว E Plus ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ถ้าเป็นตัว E ธรรมดาไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า multi reflector ไฟโปรเจคเตอร์ค่ะ เขาจะลำเลียงแสงเป็นระเบียบมากกว่านะคะ แสงไม่ฟุ้งนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะ ใครสนใจคันนี้ค่ะ เลขไมล์แสนสี่ ปี สองพันสิบเก้า เครดิตดีอัพจัดยอดได้เต็ม สามารถที่จะดันฟรีดาวได้นะ เดี๋ยวพาเปิดดู สตาร์ทสักนิดนึงดีกว่า เมื่อกี้เรายังไม่ได้สตาร์ทเลย มา เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันโล อ่ะ นี่ค่ะ ลดเสียงนิดนึง เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสี่โลนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นแบบ เดี๋ยวลองดูกล้องมองหลัง อ่ะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดพร้อมเส้นกะระยะให้เรียบร้อยเลยนะคะ ก็เชื่อมต่อบลูทูธแอร์เป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะ มี power outlet นะคะ มี เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เนี่ย power outlet อยู่ตรงนี้ก็มี นะสนใจยังไงทักมาได้เลย ตรงนี้ก็มีช่องใส่แก้วน้ำนะคะ การันตีสภาพเดิมเครดิตดีจัดยอดได้เต็มภาษีพรบเรามีการต่อให้ครบคันค่ะนี่แอร์เย็นเฉียบเลย สนใจยังไงทักมาค่ะอ่ะขออนุญาตปิดแอร์สักนิดนึงนะคะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นพวก Audio Auto Power เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ Bluetooth ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นแบบที่ใส่ ซี ดี นะคะ เมนู Home อ่ะสนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้าอีกสักนิดนึงนะคะ ก่อนจากกันนะคะพี่ๆค่ะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับตัว Toyota Hilux Revo สี่ ประตูเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ E Plus สีเทาดำปี สองพันสิบเก้า ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน โล ค่าตัวราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เก้าพันสามร้อย ขอรายรับอยู่ที่ สองหมื่น ขึ้นละกันนะคะ จัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ สนใจยังไงทักมา เดี๋ยวคันนี้ถ้าปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว ยังไม่มีใครจองนะ น้ำหนึ่งจะนำมารีวิวให้ได้รับชมกันอีกรอบนึง แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วแหละนะคะ น้ำหนึ่งคิดว่าเมื่อกี้มีลูกค้ามาดูด้วยนะ สนใจยังไงทักมาค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ